ไม่ว่าท่านตอนนี้กำลังมองหาธุรกิจเพื่อที่จะสร้างรายได้เสริมอยู่ หรือตอนนี้ท่านทำแล้ว ท่านทราบหรือเปล่าว่า ธุรกิจที่ท่านทำอยู่นั้น มันใช่สำหรับท่านหรือเปล่า ผมการันตีว่าท่านไม่อยากที่จะเลือกบริษัทผิด แล้วเจอธุรกิจที่ดูเหมือนดีๆแล้วกลายเป็นแชร์ลูกโซ่ เจอธุรกิจที่ดูเหมือนจะมีโอกาสกลายเป็นเราเนี่ยเข้าไปทำแท้ๆเลยเป็น distributor แท้ๆเลย โดนคนแบบเขาเรียกว่าโทษว่าเฮ้ยไอ้นี่ไอ้ตัวการหลอกลวงคนมาทำธุรกิจ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ คือพอเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ work ขึ้นมากับบริษัทใดบริษัทหนึ่ง ที่กลายร่างจากดีกลายเป็นแชร์ลูกโซ่ไปนะ คนก็โกลาหลแล้วก็หาคนโทษหาคนรับผิดชอบ ไม่มีใครลุกมารับผิดชอบหรือยืดอกนะ ที่จะแบบก็ฉันก็เลือกเองเหมือนกัน ฉันก็ขอยอมรับในสิ่งที่ฉันได้เลือก ไม่ครับ คนส่วนมากทำตัวเป็นเหยื่อแล้วก็รวมหัวกันเขาเรียกว่าถล่มคนอื่น แล้วก็หาแพะรับผิดชอบ แล้วก็โทษคนนั้นคนนี้ว่าหลอกลวงจริงๆแล้วก็คือตัวเองก็ตัดสินใจควักเงินสมัครทั้งหมดแล้ว แต่พอ เสียเงินไปแล้วบริษัทแปลงร่างเป็นแชร์ลูกโซ่ ตอนนี้ต้องหาเหยื่อรับแล้ว เพราะว่ากฎหมายประเทศไทยก็ไม่เข้าใจธุรกิจเครือข่ายและธุรกิจขายตรงดีด้วย มีอะไรที่มันแบบไม่ชอบมาพากลหน่อยนะ ก็ตีซะว่าบริษัทนั้นเป็นแชร์ลูกโซ่ ตีซะว่าผู้นำที่สร้างธุรกิจแล้วขยายธุรกิจได้ดี มีการขยายองค์กรใหญ่ กลายเป็นพวกพ่อทีมแม่ทีมเป็นพวกหลอกลวงคนมีเยอะเลย เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมได้เกริ่นนำไว้แล้วทุกท่านว่าขณะที่ทุกท่านกำลังมองหาโอกาสหรืออยากจะสร้างธุรกิจสำเร็จเนี่ย มันก็มีธุรกิจมากมายเกิดขึ้นมา มันมีธุรกิจที่เปิดขึ้นมาด้วยเจตนาที่ดีเยอะเลยนะ แต่ท่านต้องเลือกให้ดีว่าเจตนาดีแล้วเนี่ยโครงสร้างมาดีไหม กับธุรกิจที่เปิดขึ้นมาพร้อมจะหลอกลวงท่าน โดยที่ทำแล้วดูดีมาก แล้วใครหลงเข้าไปเนี่ยนะ คือเขาพูดง่ายๆคือเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งชื่อ เสียทั้งสารพัด ซึ่งตอนเนี้ยผมเนี่ยชัดเจนแล้ว ไม่มีทางที่ใครจะมาหลอกผมได้แล้ว ผมดูอย่างละเอียดแล้ว แล้วผมจะไม่เลือกธุรกิจ หรือไม่สมัครทำธุรกิจจากการเชื่อคนเชิญอีกแล้ว ไม่ทำอีกเลย จะไม่เชื่อใครที่มาเชิญอีกเลย ถ้าผมจะทำผมจะเลือกด้วยตัวเอง เพราะการที่เชื่อคนที่เราเชื่อมาหลายๆครั้งและโดนมาหลายๆรอบเนี่ยนะ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าพลาด เรามองข้ามหลักการในการเลือกธุรกิจที่ดี เรา เราเชื่อว่าคนที่เราเชื่อถือเชื่อใจ น่าจะเลือกธุรกิจมาดีแล้ว มันเลยเป็นม่านบังตา ผมจะทำให้ท่านได้เห็นครับว่า ถ้าท่านเลือกธุรกิจผิด แล้วหลงเข้าไปอยู่ในบริษัทที่ตอนแรกไม่เป็นแชร์ลูกโซ่ แต่ว่าบางทีผู้นำที่อยู่ในนั้นแหละ ก็ปั่นกัน พยายามที่จะจับแพะชนแกะ พยายามที่จะรีดเงิน รีดเงินจากระบบแผนการตลาด ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ ทำธุรกิจแบบซื่อตรง แล้วก็ไม่ต้องการทำแบบที่ผิดจรรยาบรรณมาโดยตลอด แต่ในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาผมได้ประสบกับคนที่เข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย แต่ไม่ได้จรรยาบรรณอย่างแท้จริงในการที่จะช่วยให้คนในองค์กร หรือจะช่วยให้คนที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเขาได้ประสบความสำเร็จจริง เขาหวังแต่เงินเท่านั้น และเยอะมากเลย คือฉันจะเหยียบหัวคนเหล่านี้ขึ้นไปเพื่อให้ฉันได้เงิน ฉัน ฉันไม่สนใจคนอื่นจะเป็นยังไง โอ้โห แบบไม่สามารถทำด้วยได้เลย รู้สึก เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้บริษัทนี้ก็ดีนะ แต่พอไปไปไป คนที่เข้ามาทำทั้งหลาย แล้วพยายามที่จะรีดเงินหรือทำเงินให้มากที่สุด โดยไม่สนใจว่าใช้วิธีอะไร กลุ่มคนเหล่านี้ที่ทำให้บริษัทดีๆอ่ะกลายเป็นบริษัทแย่ๆก็เยอะแล้ว ถ้าท่านชอบที่จะเรียนรู้และพัฒนาร่วมไปกับผม สิ่งที่ผมแนะนำก็คือท่านสามารถที่จะกดติดตาม YouTube Facebook ไอ จี Twitter ค้นหาชื่อกมลเวชเมืองศรีได้เลย